สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ ในเรื่องของการอ่านและแปลความหมายของกราฟระบบพิกัดฉากที่มีลักษณะเป็นจุดเรียงต่อกันเป็นแนวเส้นตรงเนี่ย เมื่อเราจบบทนี้แล้ว หรือเรื่องนี้แล้วหนูจะต้องมีความรู้อย่างเช่น เข้าใจและใช้ความรู้เกี่ยวกับกราฟในการแก้ปัญหา คณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตจริง และอีกตัวชี้วัดหนึ่งที่พวกเราจะต้องรู้ก็คือ เข้าใจและใช้ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์เชิงเส้นในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตจริงนะครับ อันนี้พวกเราจะต้องรู้นะครับ โดยคุณครูก็จะให้ตัวอย่างมานะครับ ก็ เป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยของน้ำประปานะครับ กับค่าน้ำประปานะครับ อันนี้ก็สิ่งที่คุณครูกำหนดโจทย์มาให้นะครับ ก่อนอื่นที่เราเห็นกราฟแล้วนะครับ กราฟก็จะประกอบด้วย 2 แกนก็คือแกนนอนกับแกนตั้งนะครับ หรือที่ บางคนอาจบอกว่าแกนนอนคือแกน x แกนตั้งคือแกน y นะครับ แต่ในเรื่องของโจทย์การนำไปใช้เนี่ย แกนนอน ในแต่ละ ครั้งนะครับ โจทย์ก็จะกำหนดมาให้ว่า จำนวนที่ใช้ไปเนี่ยเป็นอะไรนะครับ หรือแกนตั้งเป็นอะไรนะครับ ก็ดูจากโจทย์ได้สำหรับ ตัวอย่างแรกนะครับครูก็จะมาดูจะยกตัวอย่างอย่างเช่นข้อที่ 1 เลยก็คือ จุด A และจุด B บนกราฟเนี่ยแสดงคู่อันดับใดนะทุกคนก็มาดูจุด A จุด A ทุกคนเห็นไหมครับ จุด A ที่ครูลากนี้ก็คือทุกคนดูนะจุด A จุด A นะครับก็จะ แกนนอนก็คือ3ก็คืออยู่ระหว่างเลข2กับเลข4คือเลข3นะครับ แกนตั้งล่ะแกนตั้ง0ถึง10 10แล้วก็20 20 30 30ถึง40นะครับก็มีระยะห่างก็คือ10เพราะฉะนั้นในแต่ละช่องเล็กมันก็คือเท่าไหร่ครับ5ก็คือ0 5 10 15 20 25 30 35แล้วก็40นะครับเพราะฉะนั้นจุด A ก็คือคู่อันดับที่เราได้ก็คือ3 15การเขียนคู่อันดับก็เขียนให้ถูกต้องนะครับจากนั้นเราไปดูคู่อันดับ ที่2ก็คือคู่อันดับ B หรือจุด B ที่โจทย์กำหนดก็คือไปดู แกนนอนคืออะไรลากลงมาแกนนอนคือ6แกนตั้งคือเท่าไหร่ครับแกนตั้งคือ30เพราะฉะนั้นคู่อันดับที่เราจะได้ก็คือ 6 30นั่นเองนะครับในระหว่างคู่อันดับเนี่ยพวกเราก็เขียนเครื่องหมายจุลภาคให้เรียบร้อยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูนะครับไปดูข้อต่อไปนะครับ ครับข้อต่อไปนะครับ ครูยกอย่างเช่นข้อที่6เขาบอกว่า ถ้ามีเงินอยู่ 1,200 บาท จะสามารถเช่าเรือทัศนาจรได้อย่างมากจำนวนกี่นาทีหน่วยเป็นนาทีนะเราต้องการหน่วยที่เป็นนาที เราก็ไปดูกราฟกันนะครับว่า กราฟที่หน่วยเป็นนาทีอยู่ด้านล่างหรือแกนนอน แกนตั้งเป็นอะไรเป็นค่าเช่าเรือทัศนาจร นะครับ เราก็ไปดูว่า 1,200 1,200 ทุกที่ครูขีดสีเขียวเนี่ย 1,200 นะเส้น 1,200 มานี่ฟึบ มานี่ ผ่านจุดไหน ผ่านจุดตรงนี้ จุดสีน้ำเงินหรือ สีเขียวที่ครูเขียนใหม่เนี่ย แล้วเราก็ลากลงมาสิ ว่ามันได้กี่นาที ได้กี่นาทีครับ150นาที นะตอนเราเขียนแล้วก็บอกว่า ถ้า มีเงิน 1,200 บาท จะ สามารถ เช่า เรือ ทัศนาจร ได้ อย่าง มาก จำนวน เท่าไหร่ครับจำนวน150นาที นะครับ และในโจทย์ข้อที่4กับโจทย์ข้อที่5เดี๋ยวพวกเราลองไปทำดูนะครับไปดูข้อต่อไป เรื่องต่อไปเนี่ยก็เป็นการอ่านแล้วก็แปลความหมายกันแต่เป็นในเรื่องของปริมาณที่สัมพันธ์กับเวลานะครับสัมพันธ์กับเวลานะครับสำหรับตัวอย่างที่ครูให้มาเนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างระยะทาง กับเวลา นะครับ มาดูข้อที่1ข้อที่1ครูบอกจุด A จุด A ทุกคนเห็นจุด A นะที่จุดสีแดงนี้ จุด A จุด A แทนคู่อันดับใดและมีความหมายว่าอย่างไร เราลากเส้นดูเลย จุด A ใช้เวลา3ชั่วโมง ระยะทางเท่าไหร่ทุกคนดูนะ0 100แสดงว่าระหว่าง0กับ100ก็คือเท่าไหร่ครับ50 ระหว่าง 100 กับ 200 ก็คือ 150 200 250 300 350 400 450 แล้วก็ 500 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูตรงจุด A ว่าเขียนแทนคู่อันดับอะไรก็คือ ถ้าใช้เวลา 3 ชั่วโมง เอาแกนนอนมาก่อนนะ แล้วจากนั้นก็ไปดูแกนตั้งก็คือ 250 จากนั้นก็เขียนคู่อันดับให้ถูกต้อง และมีความหมายว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าเราก็มาดู รถไฟขบวนหนึ่งนะ รถไฟ ขบวน รถไฟขบวนหนึ่ง ใช้เวลา 3 ชั่วโมงนะ3 ชั่วโมงที่ครูวงนี้ แล่นได้เท่าไหร่ครับ แล่นได้ระยะทาง 250 กิโลเมตร แล่นได้ระยะทาง 250 กิโลเมตรนะครับอันนี้วิธีการเขียนแล้วก็วิธีการมาแปลความหมายของมันนะครับตัวอย่างต่อไปเลย ตัวอย่างต่อไปนะครับ อันนี้ในกรณีที่ผ่านมาเนี่ยคุณครูให้กราฟมาและให้ลองตอบคำถาม ต่อไปกรณีต่อไปเนี่ยเป็นการให้ตารางข้อมูลมา และให้เราพวกเราลองเขียนกราฟดูบ้างนะครับ จากตารางนี้อันดับแรกเราต้องมาเขียนคู่อันดับให้ได้ก่อนว่า มีอะไรบ้าง โดยในการเขียนคู่อันดับเราก็ต้องไปดูสมาชิกตัวหน้าหรือสมาชิกตัวที่ 1 ของเรา สมาชิกตัวที่ 1 ของเราก็คือเลข 1 สมาชิกตัวที่ 2 ก็คือ 60 อันนี้คือคู่อันดับแรกเราได้แล้วนะครับ ต่อไปคู่อันดับถัดไปนะครับ ก็เป็นตัวแรกก็คือเลข 2 ตัวต่อไปก็เป็นเลข 120คู่อันดับแรกผ่านไปแล้วในระหว่างคู่อันดับพวกเราอย่าลืมเครื่องหมายจุลภาคด้วยนะครับต่อไปคู่อันดับที่ 3 3 นะครับ แล้วก็ 180 เป็นสมาชิกตัวที่ 2 หรือสมาชิกตัวหลังของเรานะครับสมาชิกตัวที่คู่อันดับที่ 4 4 แล้วก็ 240 ต่อไปคู่อันดับที่ 5 ก็คือ 5 กับ 300 นะครับ ครูก็จะยกตัวอย่างให้ดู อันนี้คือเรื่องของการเขียนคู่อันดับ จากนั้นหนูก็นำคู่อันดับที่เราเขียนมาได้เนี่ยมาลงในกราฟ โดยเราจะกำหนดให้แกนนอนเนี่ยเป็นอะไร แกนตั้งเป็นอะไร พวกเราลองเขียนดู จากนั้นให้หนูตอบด้วยว่าลักษณะกราฟที่ได้เป็นอย่างไรนะครับ พวกเราลองทำดู ครูเชื่อว่าพวกเราเนี่ยน่าจะทำได้นะครับ น่าจะทำได้ ถ้าพวกเรามีข้อสงสัยนะครับ ให้พวกเราเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้นะครับ หรือถ้าดูคลิปวิดีโอแล้วมีข้อสงสัยอีก ให้พวกเราเนี่ยสอบถามมาที่คุณครูได้เลยนะ คุณครูก็พร้อมที่จะตอบคำถามพวกเราทุกคำถามนะครับ ครู